สวัสดีค่ะทุกคนน้องไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่เองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงน้องไอด้ากินโชว์นะคะ วันนี้น้องไอด้าจะมากินเยลลี่ลูกโลกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย
เพิ่งสั่งมาบอกเพื่อนๆเฮ้ยมัน
อุ้ยเยอะอะเดี๋ยวก่อนนะ
ที่เราสั่งมันไม่ใช่แบบนี้เนาะเพื่อนๆ
เอ้าทำไมเป็นแบบเนี้ย
เฮ้ยที่เราสั่งมันไม่ใช่แบบนี้น้องไอด้าที่แม่สั่งอ่ะ
เอ้า อ้าวทำไมมันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่นะเนี่ยทุกคนดูดิ
มันผสมเยลลี่ลูกตามาด้วยนะคะเนี่ย
เนี่ยทุกคนดู
น่ากลัวอยู่ ใช่ปะเนี่ย
แม่สั่งของทอยลี่แล้วเนี่ยทุกคนดูดิ
ข้างหลังมีทอยลี่ปะ เอ้าทำไมมันมีสองด้านอ่ะ
ลองแกะให้เพื่อนดูดิ
แกะ
เฮ้ยที่แม่สั่งอ่ะที่แม่สั่งของทอยลี่อ่ะน่ะ
เฮ้ย เหนียวน่ากลัว แล้วมันใช่แบบนี้เหรอ เฮ้ยตอนแรกก็
เฮ้ย มันมีทั้งลูกตาและลูกโลกเลยอ่ะไอด้า
กิ่ง
แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ของทอยลี่ทุกคนดูดิ
แม่แสง เฮ้ยทำไมข้างหลังไม่ใช่แล้ว
ทุกคนเห็นปะ เนี่ย ทุกคนดูดิ แต่ที่แม่น้องไอด้าสั่งอ่ะเป็นของทอยลี่นะเนี่ยแม่น้องไอด้าสั่งของไอเนี่ยลาซาด้า
ไม่ใช่แล้ว ทำไม ลายข้างหลัง เดี๋ยวนะ ใช่ปะเนี่ย
เนี่ยแล้วมันไม่ใช่ของทอยลี่ดูเขาส่งของมาให้ดิไม่ตรงปกอ่ะทุกคนมันไม่ตรงปก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแม่เฮ้ยทุกคนเหมือนอันนี้มันไม่ได้ติดกับเยลลี่ลูกตาเลยอะ
ดูดิไหนทำลูกกระต่ายให้เพื่อนดูดิแล้วเราจะกล้ากินไหมเนี่ย
เอ้า น่ากลัวไม่กล้ากินแล้วดูดิทำไมข้างหลังมันดูน่ากลัวจังวะ เนี่ย
น้องแกะให้เพื่อนดูดิมันเป็นยังไง
อันไหนก่อน
อันไหนก็ได้เอาอย่างไรอย่างละอัน นี่ดู นี่ไอ้ด้าทำนี้
นี่ เนี่ย
เนี่ยเพิ่งได้มาใหม่เพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยอะ แต่ตอนที่แม่สั่งของทอยลี่นะ
ไม่ค่อยกล้ากิน
แต่ไม่ของไม่ตรงปกอะทุกคน
แกะไม่ได้
แบบนี้ก็ได้เนาะเราสั่งอีกอย่างได้อีกอย่างอะ
ดูดิทุกคนน่ากลัวทำไมมันแปลกๆเคยสั่งแบบนี้มันเป็น
เดี๋ยวแม่แกะให้ แต่มันก็คงกินได้อะ
โอ้ไม่ใช่
มันกินได้ปะเนี่ยมันก็คงกินได้อะทุกคนเพราะว่า
เฮ้ยทำไมกลิ่นมันเป็นแบบนี้ละเหมือนลำไยเลย
เหมือนลำไยเลยน้องไอด้าบอกเหมือนลำไยเลยอะ
โอ้
นิ่มปะ
ยแม่ไม่เอามิ้น
เอาเป็นว่าน้องไอด้าลองกัดดูมีไส้ไหม ลองกัดดูคำนึง
มันไม่ติดด้วย ใช่ของ
มันจะเป็นนิ่มๆไหมนิ่มไหม
นิ่มนิ่มนิ่มเราลองกินดิแม่
ลอง
ยังไม่
อันนี้เดี๋ยวแม่จะแกะของ
เนี่ยคู่คนอ่ะมันไม่ได้ติดกับตัวเยลลี่นะคะ
ลูกโลกด้วย
มันติดกับพลาสติกนะคะ นุ่มๆ
ว่าแล้วทำไมมันถูกแท้ของทอยลี่ทุกคน
กินแล้วไม่ได้
เนี่ยซื้อมา108 บาทเองอะ
จริงอ่ะ
ใช่
เอาเยลลี่ลูกโลกอยากได้เนี้ย
แม่ตอน เนี่ยลองเอาโชว์เพื่อนๆเนี่ยวางไว้ในนั้นอะ
นี่เดี๋ยวเราหยิบให้มัน
มันไม่เหมือนลูกโลกเลยนะทุกคนเนาะ
เอาลายหาย
ไรอะ มันไม่เหมือนของอัน
เฮ้ย แต่กลิ่นนี้เหมือนแต่กลิ่นนี้เหมือนแต่กลิ่นนี้ไม่เหมือนเลยเราใส่ด้วย
คราวที่แล้วน้องไอด้าสั่งของทอยลี่ สั่งลาซาด้าเหมือนกันของทอยลี่แต่คราวนี้ไม่ตรงปกอะทุกคนดูดิ
อ๋อของแท้
มันไม่แท้หรอกลูก มันก็กินได้แหละลูก
กินได้
ลองดู
นี่ไส้
มีไส้ด้วย
ลองกิน
แต่ที่แม่ตั้งใจสั่งอะคือแม่ตั้งใจสั่งของทอยลี่นะทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนมันหยดตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวก่อนสตรอเบอรี่ เอ้าไม่กินชุย
ให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆวางให้เพื่อนๆดูด้วยนะ
ไส้สตรอเบอรี่ไม่ใช่
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยจับให้เพื่อนๆดูด้วยเนี่ย
นี่ แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้
อร่อยไหมน่ะ
อร่อย
รสชาติแล้วไส้มันเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ฝนตกกันเนี่ยทุกคนที่บ้านฝนตกกันไหมคะวันนี้ตอนเช้าเหมือนอากาศจะโล่งพอตอนเย็นมามืดเลย
อันนี้ดูน่ากลัวน่ากลัว
<laughs> อันนั้นเยลลี่ลูกตา
มันเคยมีแบบนี้ด้วยหรือ
เดี๋ยวน้องไอ้ด้ากินโชว์แค่อันเดียวพอทุกคนเพราะว่าตอนที่แม่สั่งของทอยลี่อ่ะ
กลัว
แต่อันนี้มันไม่ใช่ของทอยลี่แม่ก็ไม่ค่อยกล้าให้น้องกินเท่าไหร่กลัวน้องปวดท้อง เนี่ยค่ะมันเป็นแบบนี้ค่ะไหนทำเนี่ยหนูจับตั้งให้เพื่อนๆดูดิว่าลักษณะมันเป็นแบบไหนเนี่ยจับตั้งให้เพื่อนๆดูหน่อย
แบบนี้ เนี่ยทุกคนอันนี้มันก็ที่แกะแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ ที่แกะแล้ว
ดูลูกตา
น่ากลัว
ไอ้ด้าจับสายตาให้เพื่อนๆดูดิ กินไปก่อนกินไปก่อนลูก ลองเอาทำงี้ดิอย่างนี้ให้เพื่อนๆดูดิลูกตาสองข้างนี่สองข้างเลยสองข้างเลย เออทำดิทำให้เออเละเออทำดิทำใหม่ทำใหม่ทำให้เพื่อนๆดูดิ
ตา เอ้ยดึง
อันนี้ลูกโลก ของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เองทุกคนตอนแรกดีใจนะคิดว่าจะเป็นของทอยลี่เหมือนคราวที่แล้วที่สั่งให้เป็นทอยลี่นะลูกเนาะ คราวที่แล้วแม่สั่งลูกโลกมาเป็นทอยลี่แต่คราวนี้แม่ก็สั่ง แต่แม่ไม่รู้ว่าเพจเดิมป่ะที่แม่สั่งแต่มันเป็น
มันเป็นสองด้าน
แต่ตอนที่สั่งมันเป็นของทอยลี่นะ
เนี่ยมันเป็นสองด้านนะคะ
แต่พอตอนได้มามันเป็นของอะไรไม่รู้เนี่ย
มันมีสองด้าน แต่ <laughs> มันบี้หมดเลย
เดี๋ยวคราวหน้าลองสั่งใหม่ทุกคนลองสั่งดูว่ามันจะเป็นของทอยลี่ไหมเดี๋ยวถ้าเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนดูเนาะให้ได้เนาะ คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า จะให้น้องไอด้ากินโชว์หมดนี่ก็คงไม่ไหวเดี๋ยวน้องไอด้าปวดท้อง
กินแค่วันละนิดวันละหน่อย
กินแค่วันละอันก็พอนะบอกเพื่อนๆอย่ากินเยอะกิน
อย่ากินเยอะนะคะ ก็กินแบบวันละนิดวันละหน่อยไม่ใช่กินแบบว่าเยอะเกินไปนะคะ
เดี๋ยวปวดท้องบอกเพื่อนๆ
หน่อยนะกินแค่นี้ก็พอไม่เคยสั่งมาแบบนี้นะ
ไหน
ดูดิทำตาอีกอันหนึ่งนะ มันอยู่ข้างนี้นี่หว่า
เฮ้ยมันไม่ตรงทำดีๆ
อุ้ย เฮ้ยหน้านี้เป็นสีเขียว ตาสีฟ้ากับข้างหลังเป็นสีเขียวเนี่ย ลิ้นสีฟ้าได้ไงนะ เจ๊ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้คราวหน้าน้อยด้าก็จะหาคลิปแบบว่าที่มันเป็นของดีๆอร่อยอร่อยแล้วก็น่ากินน่ากินแบบมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมเลยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้น้องไอด้าทำคลิปนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย